สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะครับ คู่สามนะครับ คู่สามนี่กระดูกง่อนๆเลยนะครับบิ๊กกับมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับผม สายแม่ ส่วนสายพ่อเป็นแสนกลมหานครไทสันเสือดำนะครับ รุ่นห้าเดือน กระดูกง่อนๆเลยครับชุดนี้หนักเร็วแรงแน่นอนครับ กระดูกง่อนๆเลยครับ ห้าเดือนนะครับสวยไร้ที่ติครับผม หนักเร็วแรงแน่นอนครับชุดนี้หัวสูงสูงครับชุดนี้เป็นหัวสูงสูง เบอร์แข้งหนักเร็วแรงแน่นอน มีวิ่งสั้นสลับยาวครับ กระดูกง่อนรอยชนอยู่ที่สองเจ็ดสองแปดนะครับ สวยมากครับผม ฝากติดตามด้วยครับผม สวยมาก